สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่นะครับวันนี้ก็มีเรื่องดีๆหลายเรื่องนะครับทั้ง
ค่ะ ใช่แล้ว
เรื่องน่ารักที่เรามีนกกระเรียนพันธุ์ไทยหายากทางองค์การสวนสัตว์เขาเพาะสำเร็จ
ค่ะ
แล้วก็ได้รับพระราชทานชื่อจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชื่อเพราะนะครับสองตัวเพศผู้เพศเมียเดี๋ยวมีข่าวนะฮะลงหน้าหนึ่งเช้าวันนี้ พร้อมกับความประทับใจให้ดูวันนี้ฮะคุณนิตินาถ พี่น้องประชาชน จากทั่วสารทิศรวมทั้งชาวเน็ตเขารวมตัวกันจากหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ไปร่วมสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อถวายพระพรชัยมงคลอธิษฐานจิตให้พระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับรวมทั้งประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงและต่างจังหวัดก็เดินทางมา
ค่ะ
ด้วยความห่วงใย อธิษฐานจิตให้พระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวรนะครับ หลังจากที่ทางสำนักพระราชวังออกแถลงการเรื่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จมาประทับณโรงพยาบาลศิริราชฉบับที่ ห้าสิบสาม คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รายงานว่าพระหัตถ์ข้างขวาคงเคลื่อนไหวได้เป็นปกติ คณะแพทย์ได้ขอพระราชทานถวายพระโอสถทางหลอดพระโลหิต ต่อไปจนกว่าจะครบกำหนด พระอาการทั่วไปเป็นที่น่าพอใจของคณะแพทย์ ความดันพระโลหิตการเต้นของพระหทัย และการหายพระหทัยเป็นปกติและทรงพันธมได้เนี่ยครับก็ประชาชนที่ตามข่าวใกล้ชิด หลายคนก็เดินทางไปโรงพยาบาลศิริราชทั่วสารทิศครับ ไปร่วมถวายพระพรแม้ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดให้มีการลงนามถวายพระพร ที่บริเวณด้านหน้าศาลาศิริราชร้อยปีก็ตามนะครับแต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ไปตั้งจิตอธิษฐานสวดมนต์ขอพรให้พระเจ้าอยู่หัวทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วมีสมาชิกกลุ่มรักพ่อภาคปฏิบัติซึ่งก่อตั้งจากการรวมตัวกันในกลุ่มโซเชียลมีเดีย โดยสื่อสารกันผ่านทางเว็บไซต์ Facebook ทางอินเทอร์เน็ตและอีเมล ก็มีการทยอยเดินทางมาหลายจังหวัดในชมรมเขามีสมาชิกเยอะนะครับ ไปรวมตัวกันที่บริเวณลานด้านหน้าศาลาศิริราชร้อยปี แล้วหันหน้าไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติซึ่งเป็นอาคารที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสวดบทภูมิพลมหาราชวรัสชัยมังคลคาถา ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ที่มหาเถรสมาคมประพันธ์ขึ้นถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกล่าวคำปฏิญาณตนที่แสดงถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านทรงนำมาซึ่งความกินดีอยู่ดีของราษฎรทั้งแผ่นดินนะครับก็เป็นข่าวที่เราให้ความ สนใจติดตามกันตั้งแต่ช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งเช้าวันนี้ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะห่วงใยในพระพลานามัยขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยนะคะ
ครับ
มาดูข่าวน่ารักน่ารักนะคะเรื่องของนกกระเรียนเป็นลูกนกกระเรียนนะคะสองตัวเพศผู้กับเพศเมียวันนี้เนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยค่ะที่สวนสัตว์นะคะก็มีการพูดถึงเรื่องนี้โดยพลเอกภัทรินทร์
อืม
ลีลายุทธกรรมการองค์การสวนสัตว์ตอนนี้เนี่ยรักษาการผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์อยู่ด้วยบอกว่าทางองค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานนามลูกนกกระเรียนพันธุ์ไทยค่ะมีทั้งเพศผู้แล้วก็เพศเมียสองตัวนะคะลูกนกกระเรียนเพศผู้พระราชทานนามว่าล่องลม ชื่อน่ารักมากลูกนกกระเรียนเพศเมียพระราชทานนามว่าชมฟ้าคือคล้องจองกันเลยค่ะล่องลมชมฟ้าสองตัวนะคะทั้งคู่อายุหนึ่งปีนะคะสุขภาพแข็งแรงนักท่องเที่ยวประชาชนสนใจนะคะพาลูกๆหลานๆไปชมได้ตอนนี้เนี่ยลูกนกกระเรียนทั้งสองตัวนี้จัดแสดงแล้วนะคะอยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะทางรักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์ก็เล่าถึงความเป็นมาของการพระราชทานนามลูกนกกระเรียนให้ฟัง โดยบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเสด็จไปยังตำบลหนองระเวียอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเข้าชมงานทรัพยากรไทยก้าวสู่โลกกว้างอย่างมั่นใจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นการนำเสนอผลงานของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชในพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทางองค์การสวนสัตว์เข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็ได้นำเสนอพืชแห้วทรงกระเทียมซึ่งถือเป็นอาหารที่สำคัญของนกกระเรียนพันธุ์ไทยและจากความสำเร็จที่มีการเพาะขยายพันธุ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยตลอดถึงโครงการเตรียมความพร้อมในการทดลองปล่อยนกกระเรียนคืนสู่ธรรมชาติจึงได้จำลองพื้นที่ชุ่มน้ำพร้อมกับนำลูกนกกระเรียนพันธุ์ไทยสองตัวไปร่วมจัดกิจกรรมในงานดังกล่าวด้วย ซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงให้ความสนพระทัยลูกนกกระเรียนด้วยเหตุดังกล่าวทางสวนสัตว์นครราชสีมาจึงได้ทำเรื่องขอพระราชทานชื่อลูกนกกระเรียนทั้งสองตัวซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะผอ.สวนสัตว์นครราชสีมาผอ.บัญญัติอินทรสุวรรณเองก็บอกว่าเตรียมความพร้อมเพื่อทดลองปล่อยนกกระเรียนพันธุ์ไทยซึ่งเป็นหนึ่งในสิบห้าสัตว์ป่าสงวนใกล้สูญพันธุ์แล้วนะคะในช่วงเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีรายงานเลยว่ามีใครไปเจอนกกระเรียนนกเนี้ยในสภาพธรรมชาติแต่ปัจจุบันสวนสัตว์นครราชสีมาประสบความสำเร็จค่ะในการเพาะพันธุ์นกกระเรียนพันธุ์ไทยนี่ขณะนี้เนี่ยมีนกกระเรียนในโครงการมากกว่าหนึ่งร้อยตัวแล้วนะคะส่วนหนึ่งมาจากการผสมเทียม แล้วก็การกระตุ้นให้นกวางไข่เสร็จแล้วไข่นกกระเรียนที่ออกมาจะถูกนำไปฟักแล้วก็แยกเลี้ยงในกรงเลี้ยงหลังจากนั้นจะมีการฝึกด้วยค่ะเอาเขาไปฝึกเขาจะได้เตรียมความพร้อมในการอยู่ตามธรรมชาติต่อไปผอ.สวนสัตว์นครราชสีมาบอกว่าฝึกกันเข้มข้นเลยเรื่องการหาอาหารการฝึกบินนะพวกเขาเนี่ยต้องไม่เคยเห็นหรือคุ้นชินกับมนุษย์นี่นะเขามีมีเปิดให้ชมนะใครจะไปชมการฝึกนกกระเรียนในโครงการไปเยี่ยมชมล่องลมกับชมฟ้าก็ไปที่สวนสัตว์นครราชสีมาได้สวนสัตว์นครราชสีมาเนี่ยแทบจะเป็นสวนสัตว์แห่งเดียวของประเทศไทยที่มีช้างแอฟริกาอยู่ด้วยส่วนใหญ่ช้างตามสวนสัตว์บ้านเราจะเป็นช้างเอเชียสวนสัตว์นครราชสีมาเนี่ยอีกหนึ่งสวนสัตว์ที่เจ๋งทีเดียวนี่ไปดูได้
อืม อืม ครับ ความจริงไปมาเกือบทุกสวนสัตว์แล้วนะสงขลาก็ไปมาแล้วเขาเขียวก็หลายรอบเชียงใหม่ก็หลายรอบนะสวนสัตว์ดุสิตไม่ต้องพูดถึงนะฮะในกรุงเทพ แล้วก็มีที่ไหนเออมีโคราชนี่แหละที่ยังไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่
นี่แหละนี่แหละ ฮะ
ก็ต้องไปดู
ลองไปดูลองไปดูสนุกดี
เป็นความสวยนะครับความน่ารักมาดูเรื่องของตำรวจนิดหนึ่งนะครับจากนกก็ต่อกับตำรวจซึ่งเกี่ยวข้องกันด้วย
ค่ะ ไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันเลย
<laughs> เกี่ยวกันเลย ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยว สิบหก กรกฎาคมก็คือวันนี้นายกรัฐมนตรีจะนั่งเป็นประธานประชุมกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
คือวันนี้ค่ะ
ประเด็นสำคัญที่จะพูดคุยกันก็คือเรื่องการแต่งตั้งผบตรคนใหม่แทนผบตรคนปัจจุบัน คือพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์จะเกษียณอายุราชการสิ้นเดือนกันยาก็ต้องมีคนใหม่ขึ้นมาแทน ข่าวก่อนอันนี้ก็มีตัวเต็งอยู่สองคน คือพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์รองผบตรด้านป้องกันและปราบปรามอาวุโสมาเบอร์หนึ่ง อันดับสองเนี่ย คือพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจรองผบตรแต่ตามโผรายชื่อเนี่ยไม่ติด มาติดอันดับสามก็คือพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรองผบตรเป็นคนที่เขาบอกว่าเป็นฝ่ายบู๊ด้วยปราบปรามเก่ง เป็นคนสุภาพเรียบร้อยแต่แข็งแรง แล้วก็มี ความตรงไปตรงมาปฏิบัติหน้าที่ได้ดีนะครับ ตามรายงานก็ระบุว่าวันนี้นายกนั่งหัวโต๊ะ มีข่าวออกมาว่า รายชื่ออันดับที่หนึ่งก็คือพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์ รองผบตรเนี่ย อาวุโสอันดับหนึ่งน่าจะไม่ได้ คนที่น่าจะได้น่าจะเป็นอันดับสาม คือพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รองผบตรแม้อาวุโสน้อยกว่า มีเวลาอายุราชการถึงปีห้าเจ็ด โดยตามรายงานก็ระบุนะครับว่าที่ประชุม ตำรวจเนี่ยคล้ายๆกับได้รับ ข่าวกันมาแล้ว ว่านายก จะเสนอรายชื่อคนเดียวในที่ประชุมให้เลือก ก็คือชื่อ พลตำรวจเอกอดุล ไม่ใช่ชื่อพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์ โดยเหตุผลที่มีรายงานเข้ามาก็คือนายกรัฐมนตรีเนี่ย ค่อนข้างพอใจกับ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ไว้วางใจให้เป็นผบตรเพราะว่าที่ผ่านมารับผิดชอบนโยบายด้านการปราบยาเสพติดมีผลงานต่อเนื่อง เคยเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลดูแลงานจราจรวางแผนจัดการจราจรความปลอดภัยการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่ไทยเป็นเจ้าภาพ เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสาม ก่อนอาสาลงไปรับผิดชอบภารกิจดับไฟใต้นั่งเป็นผู้บัญชาการภาคเก้า จัดโครงสร้างหน่วยงานในพื้นที่ชายแดนใต้กระจัดกระจายให้เป็นระบบ ด้วยการตั้งศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสชต.เลขประการรัฐบาลต้องการใช้ประสบการณ์การจัดกำลังควบคุมฝูงชน ซึ่งทาง พลตำรวจเอกอดุลมีความชำนาญก็น่าจะใช้งานคนคนนี้อันนี้ตามรายงานนะครับ ส่วนอาวุโสอันดับหนึ่งก็คือพลตำรวจเอกปานสิริประภาวัฒน์ เข้าใจว่านายกรัฐมนตรีจะปลอบใจ โดยอาจจะแต่งตั้งในตำแหน่งสำคัญคือเลขาธิการปปส.หรือตำแหน่งอื่นที่เท่าเทียม มานั่งแทนเนี่ยนะฮะ แหล่งข่าวจากกรรมการกตช.เปิดเผยบอกว่าที่ประชุม สิบหก กรกฎาคมนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า พลตำรวจเอกอดุลจะได้รับการเสนอชื่อเพราะในส่วนกรรมการทุกคนต่างรับทราบเรื่องนี้กันแล้วแสดงว่ารู้กันล่วงหน้าแล้ว ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเห็นตามหรือมีเหตุผลอย่างไรหรือว่าอาจจะโต้แย้ง เดี๋ยวว่างกันในห้องประชุม พลตำรวจเอกวิเชียร โพธิ์โพสีเลขาธิการสภาความมั่นคงซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมการกตช.ต้องเลือกผบตร.ด้วยตัวเองก็เคยเป็นผบตร.มาเนี่ยนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่าตนจะเข้าร่วมประชุมการแต่งตั้งผบตร.ด้วยซึ่งก็ไม่ทราบว่านายกจะเสนอใครเข้ามาดำรงตำแหน่งผบตร.คนต่อไปซึ่งการเลือกผบตร.ก็เป็นอำนาจของนายกที่จะเป็นผู้เสนอ ซึ่งไม่ว่าใครที่จะมาเป็นผบตร.ตนก็เห็นด้วยโดยการเลือกผบตร.นั้นส่วนใหญ่นายกจะเลือกบุคคลที่ไว้ใจเชื่อใจและสามารถทำงานร่วมกันได้ ส่วนเรื่องความอาวุโสนั้นเป็นเรื่องนายกจะเป็นผู้พิจารณาแต่ตามรายงานก็บอกนะครับบอกว่าไม่มีกฎหมายระเบียบเขียนไว้ว่าต้องเลือกอาวุโสอันดับหนึ่งเขาบอกเป็นประเพณีปฏิบัติแต่กฎหมายระเบียบไม่ได้เขียนไว้ ที่ผ่านมาก็มีการเลือกข้ามขั้นเนี่ย รุ่นน้องขึ้นมาแทนรุ่นพี่เนี่ยหลายกรณี อย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็เคยก้าวขึ้นมาข้ามหน้ารุ่นพี่หลายชั้นเหมือนกันนะครับ อย่างเนี่ยครับพลตำรวจเอกวิเชียรโพธิ์โพสีก็อาวุโสน้อยกว่า พลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ผบตรคนปัจจุบันฉะนั้นเรื่องอาวุโสเนี่ยเขาบอกเป็นประเด็นรองดูเรื่องความสามารถฝีมือเป็นหลัก
ค่ะ
นั้นตามรายงานก็ระบุว่า วันนี้น่าจะหวยออกที่
ท่านอดุลแสงสิงแก้ว
ท่านอดุล ส่วนท่านปานสิริเนี่ยก็คงจะไปนั่งเลขา ปปสถ้าเอานะถ้าเอาแต่ถ้าไม่เอาก็
ค่ะ ก็คือเป็นตำแหน่งใหญ่
อาจจะหาตำแหน่งเทียบเคียงไป
ใช่นะคะพูดถึงเรื่องของตำรวจแล้วไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับสูงสุดของกองบัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะสำนักงาน ของกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยต้องดูในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเป็นหลักเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวเมื่อวานเนี่ยมันมีประเด็นน่าสนใจเนี่ยเขาเขาเสวนากันค่ะสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยร่วมกับสถาบันอิสลานะคะมีการจัดกิจกรรมราชดำเนินเสวนาเรื่องเซ็กวัยใสติดยาตีกันแก้